อยู่กับช่องเบสยอดรีวิววันนี้เราจะอยู่กับเกมมินิเวิลด์ part 2นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นต่อเลยวันนี้เราจะทำอะไรกันดี เฮ้ยผมเห็นเกาะอะไรอ่ะ ใครตีอ่ะ
แวมไพร์
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดผมมีไม้กางเขน
ไหนอะ
นี่
ผมมีเตียงละ เนี่ย ทำไมคุณค้างอะ คุณมุมบอกอะ
ผมไม่ได้ หลบหลบผมจะขุดเตียง อันนี้ของผมหมดเลย แล้วคุณเก็บโต๊ะไปนะ คุณนายพายคุณเห็นอะไรอยู่ข้างบนไหม
ไหนอะ
นั่น
มันก็อะไรอะ
ไปไหม
ลองขึ้นไปดูกัน
ทุกคนว่า
อุ้ยมี monster
จะให้ผมขึ้นไปดีไหม ถ้าอย่าลืมกดไลค์นะ และอย่าลืมกด subscribe ด้วย และอย่ารอกันเลย
ถืออาวุธไว้เดี๋ยวเจอซอมบี้กลางทางเอ้ยเจอพวกคนป่า
ที่คุณติดเล่น Minecraft ได้มากเลย
คุณสูงอะ จะขึ้นไปทางไหนอะ
อ่ะ เรียกขึ้นไงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เนี่ยผมยังหาคุณเนี่ย
เราถ้าขึ้นไปแล้วระวังตกอ่ะ เดี๋ยวผมมีสะพายอะไรให้ทุกคนดูด้วยนะ เดี๋ยวดูนะ เบิก ป้องกันไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใช้ เนี่ยคุณงงไหมเนี่ยว่ามันต้องขึ้นไง อ๋อนี่ไงผมเห็นน้ำ นี่ไหน เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นไปบนเกาะก่อนนะครับตอนนี้เราขึ้นมาแล้วแต่มันมืดแล้ว ปักทอดปักทอด
ลองขึ้นไปก่อน
นั่งก่อนก็ได้นะ โอเค เอาตื่นแล้วคุณเก็บเตียงให้ผมด้วย เดี๋ยวนี่คุณผมมีอุปกรณ์ คุณดู
โอ้ ผมขอด้วย
สองดาว
ได้ดาวเดียว
ผมมีอยู่สองดาว อ้าว
ลงมันอยู่ตรงนั้น
<laughs> เอาคุณ
มาเสียดาวตีเลย
คุณตายให้ผมมีอยู่3ดาว
อุ่นลงมาได้แล้ว โอ้พี่
เฮ้ย คุณขึ้นมาเร็วขึ้นมาอีกผมเจออะไรไม่รู้เดี๋ยวผมตัดต้นไม้ก่อนนะ
อาชิตะ
ตอนนี้ผมก็ ตัดละ ตอนนี้เรา คุณบัตรก่อนนะครับ
เอาเตียงยิบต่อ
ต่อไปเราก็จะไปฝั่งนู้นนะครับ คุณมัดคุณต่อทางไปเลย เอาคุณก็มีบล็อกเหรอ
3บล็อกใช้หมดแล้ว
ผมกลัวตาย นี่คือคุณมัดเขาก็กำลังจะตั้งใจนะครับ คุณ คือเด็ก คลา
หมดแล้วบล็อกอะ
อันนี้ นี่
เดี๋ยว นี่มันมีบล็อกเยอะจัง
ก็ผมตัดเอาไว้ผมก็คิดว่าคุณไม่มีผมก็เลยให้คุณ
อะไรอ่ะ
เทพเจ้าเหรอ
ลงไปเลยเทพเจ้า
เอ้า เห็นตอนนั้นอ่ะผมเห็นมัน
เทพเจ้าตกลงไปตาย
เดี๋ยวผมเคย มา
เฮ้ย
ไม่ผมเคยมาแล้วล่ะแต่จริงๆอ่ะมันมีอยู่ที่แค่ที่เดียวแต่ที่สองที่ติดเลย พระเจ้าเวน
ไม่ดูดีกว่า
เฮ้ยมีของด้วยเฮ้ยคุณใหญ่
คุณเห็นเทพเจ้าไหมไปทลายเลยครับ เทพเจ้าตกลงไปตายทำไมเทพเจ้าไม่บินน่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะของนี้
ไม่ตกลง
ดอกพวงดอกไม้ แร่อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันจะขุดอ่ะมันขุดไม่ได้อ่ะมันต้องใช้ที่ขุดเหล็กคุณอย่าขุดคุณอย่าขุด คุณอย่าขุด น่าจะไปแร่ไทเทเนียมแหละ
คุณมีนี่ไหมที่เผาผมจะเผาคุณไง เออว่ะไม่มี
ผมมี แล้ว
ค่ะไปถึง
ไม่มี
เออที่
เย้ ขุดมันเลย เฮ้ยบนนี้มีไม้นี่ตัดไม้เร็วเร็วเร็ว
ไอ้บนนี้ไม่มี ของป่าด้วย
วันนี้ก็
อันนี้เอาไว้ทำอะไร วางไม่ได้ด้วย
คุณยังโดนผึ้งต่อยอยู่เลย เดี๋ยวนะนี่อันนี้ทำอะไรไม่ได้ไม่รู้นะทำอะไรได้อันนี้เอาเลย เดี๋ยวนะ
ทอง ต้องใช้ที่ขุดทองแดง
ฮะ
อันนี้ต้องใช้ที่ขุดทองแดง
คุณมีทองแดงเท่าไหร่
เดียว
อ้าวชิ อ้าวแล้วไงสวยแล้วไงผมก็มีอยู่อันเดียว
ต้องใส่ลงกระเบือ
ทำเหมือนกันเลย เออ มันเป็นเกาะสวรรค์ ผมว่าปัก คุณจำไม่ได้เหรอว่าคุณเอาตัวครับผมไป
ครับ
เฮ้ยคุณนะ ผมคิดว่าปักหลักอยู่บนนี้ไปเลยก็ได้นะ ดีไหม ผมว่าปักหลักอยู่ไปเลยไหม อยู่ไปเลยก็ได้นะ อยู่หลังไหนอะคนละหลังหรือหลังเดียวกัน
อะไรคนละหลังระหว่าง
เออก็วันนี้มันมีอยู่สองสถานีใช่ไหม สองหลังมันมีอยู่สองแบบสองที่ใช่ไหมอยู่ติดกันนะผมให้เลือกระหว่างอยู่ด้วยกันกับ แยกกัน
ฝั่งนั้นน่ะไม่เห็น
โอเค เดี๋ยวนั้น เดี๋ยว part หน้าพวกเราค่อยสร้างแล้วกัน หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe บ๊ายบาย